สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ คลิปสอนขายไม่ใช่สอนสิ คลิปหาสินค้านะครับ ขายได้ราคาดีบน eBay นะครับ จะทำโดย oatonline.com นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ขายคอร์สนิดนึงนะครับ นี่โปรเรียนควบนะครับ เน้นนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจมีเครื่องมือช่วยนะฮะ สีน้ำเงินหรือสีทองนะฮะ คุ้มค่าที่สุดนะครับ ลองอ่านดูได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากเรียนเดี่ยวนะฮะ ตอนนี้เรามีโปรวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนปรับราคาตัวของเครื่องมือนะฮะ ก็คือเครื่องมือ eBay บวก 9 บาทเท่านั้นนะฮะ รับ 8 เดือน Amazon บวก 18 บาท รับ 6 เดือนนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ 7 มิถุนายน 64 คลิปของวันนี้นะฮะ หากเพื่อนๆเห็นหลังวันนี้ ราคาอาจจะมีอัพขึ้นนิดนึงนะครับอ่ะเข้ามาดูกันเลยนะฮะ เช้าวันนี้นะครับผมก็เข้าเครื่องมือนะครับ หาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ กดลิงก์เข้าไปเนี่ยจะเจอสินค้าที่ขายได้เฉพาะคนไทยหรือทั้งหมดใน eBay ในแต่ละหมวดหมู่นะฮะทำมาให้ทุกหมวดเลยนะฮะ เช้านี้ <coughs> เจออะไรนะครับ เข้ามาเลย เช้านี้นะครับ ผมเจอ นี่ฮะ สร้อยคอ หรือจะอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับ สามารถขายบน eBay ได้ถึง 25 ดอลลาร์นะฮะ ขายไปเมื่อวันที่ 6 ผมจะบอกงี้นะฮะ วันนี้ก็คือวันที่ 7 แต่เป็น 7 ตอนเช้านะครับ แต่ว่าเวลานะฮะ เราจะไปดูเว็บ Time and Date กันนะครับ เว็บนี้จะเป็น Time Zone ของทั่วโลกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Time Zone World Clock นะครับ Main World Clock นะครับ ณ ตอนนี้นะฮะที่อเมริกานะครับ ยังเป็นวันอาทิตย์อยู่ แต่เมืองไทยเราวันจันทร์ แปลว่าผมจะบอกว่าสินค้าชิ้นนี้ที่ผมเจอว่ามันขายได้วันที่ 6 อ่ะ จริง ๆ แล้วครับ วันนี้ที่อเมริกายังวันที่ 6 อยู่นะครับ ถ้าเป็นลอสแองเจลิสตอนนี้นะฮะ ประมาณ 1 ทุ่ม 58 ก็ตีไป 2 ทุ่มใช่ไหมสินค้าตัวนี้ขายได้เมื่อประมาณ 6 โมงเย็นก็คือขายออกเมื่อประมาณ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมขายได้เท่าไหร่ฮะ 25 ดอลลาร์ตกประมาณ 780 บาท เป็นของมือสองนะฮะ use condition as seen in photo นะครับ ถามว่าเมืองไทยจะขายได้เส้นละกี่บาท นี่คือขายบน eBay ได้ 780 นะครับ แต่มีค่าส่งด้วยนะฮะ หักค่าส่งไปผมตีให้ประมาณ 200 เลย 580 ดูแล้วกำไรก็เป็นร้อยนะ เออ เห็นไหมนะฮะ อ่ะเพื่อนๆที่อยากได้เฉลยนะครับ โค้ด T0706 นะครับ 0706 2021 E1 นะครับ นี่คนเริ่มลงขาย นี่เราก็ไม่ได้มีขนาดยอดขายเป็นแสนทุกคน มีเพื่อนที่เพิ่งเริ่มทำ20 ชิ้น ขายได้2,600แต่ถ้าเกิดคุณลงของเรื่อยๆ วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword อ่ะคนนี้ 96 ชิ้นขายได้100,000อ๋อเห็นไหมพอคนยิ่งขยันยิ่งวิเคราะห์หาลงเรื่อยๆ 600 ชิ้น150,000เออคนนี้ยอดน้อยไปหน่อยนึงนะ100 ชิ้น หรือคนนี้ 400 ชิ้น 200,000 เห็นไหมฮะ ขยันหาของขยันวิเคราะห์ ขยันลงขายนะครับ eBay ลงวันละชิ้นครับ ทำไปปีหนึ่งผมการันตีเลยว่ายอดขายยังไงคุณก็ต้องขึ้นแสนนะไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ลองทำกันดูนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนหากอยากเรียนนะครับผมนะก็ตามโปรคลิปเบื้องต้นนะครับ หรือจะไปดูโปรที่หน้าเว็บก็ได้นะครับ โปรหน้าเว็บนี้มีถึงการันตีคืนเงินเลย หรือว่าฟรีคอร์ส Shopee ให้ด้วยนะคะสนใจก็ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ oatonline ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เราเรียนไม่เรียนไม่ว่าติดตามดูฟรีเสมอเลยว่าเฮ้ยวันนี้มีอะไรน่าเอาไปขายบ้างสำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็นแล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เทคนิคดีๆ เครื่องมือดีๆนะทำไม่เป็นอยากมี ที่เรียนนะฮะ ลองติดต่อเราได้ที่ oatonline.com ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ